สวัสดีนะครับผมวันนี้มาส่งเครื่องให้ลูกค้านะครับที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมอันนี้ที่ตำบลหนองปรือนะครับอำเภอขุขันธ์ครับศรีสะเกษนะครับผม ตอนนี้มาส่งเครื่องให้ลูกค้าเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตะแกรงร่อนบนนะครับตัวนี้สีได้บดได้นะครับผม เห็นไหมครับ ลูกค้าสาธิตเองเลยนะครับ อันนี้ให้ลูกค้าทดสอบสีเองเลยนะครับผม แกงร่อนบนนะครับ ก็ตะแกรงร่อนข้าวสารสามชั้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับจากเครื่องสีข้าวเกษตรพารวยนะครับผม